อ่ะมานี่หน่อยดิ
ครับพี่ครับ
เอ้ย ร้านมึงมีอะไรน่าแดกบ้าง
ร้านผมน่าทานทุกอย่างเลยครับพี่
ทานเหรอทานเหรอพูดเพราะทำไมมึงพูดเพราะทำไมฮะร้านตกลงร้านมึงมีอะไรน่าแดก
แล้วพี่จะแดกอะไรล่ะครับ
ไอ้เหี้ยแดกเหรอแดกเหรอแดกเหรอ แดกเหรอเอ้ยมึงนี่พูดไม่พอนะเอามา
โอ้
ไปเอาเบียร์เย็นๆมาให้ขวดสิ
ครับพี่ ได้ครับพี่ ไอสันมึงเล่นกับกูใช่ไหมเดี๋ยวมึงได้แดกเบียร์วุ้นแน่รอกูก่อนมึง เป็นไงมึง จัดให้เย็นเจี๊ยบเลยแหละ เฮ้ยยิ่งปวดปวดพอดี มาแล้วครับพี่
เออเย็นเย็นฉ่ำฉ่ำเออมันต้องอย่างนี้สิเย็นเย็นเย็นฉ่ำเลยวะเนี่ย
เบียร์เย็นๆนะครับพี่ ได้ครับ ฉ่ำเลยครับพี่วุ้นเลยครับพี่
อืมได้ได้ เอ๊ะตกเรานี่คนบ้านไหนเนี่ย
ผมยุทธยาครับ
เอ้ยเฮียอยุธยาเหมือนกันไปเลยครึ่งแก้วจัด
โอ้ย ผมเหรอครับ
จัดเลยครึ่งแก้ว
พี่ผมเหรอ
บ้านเดียวกันโถ ไม่บอกว่าบ้านเดียวกัน
พี่ผม
เออโอเคโอเคโอเคบ้านเดียวกันเออเฮ้ยแล้วโรงเรียนโรงเรียนอะไรเนี่ย
อ๋อผมวัดดิ้งขบครับพี่
เราวัดเดียวกันอีกโรงเรียนเดียวกันโอ้โหเฮ้ยรุ่นพี่รุ่นน้องกันเลยเอามาหมดแก้วหมดแก้ว
โอ้ย
จัดไป
วุ้นด้วยกู
เออมันต้องอย่างนี้ที่โอ้ไม่บอกคนโรงวัดเดียวกัน เอออยากกินแล้วสิ
กินไหมครับ
เออ
ได้พอดี